สวัสดีค่ะ ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่ง วันนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวชมร้าน นั่งเล่นแม่ขรีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งวันนี้นะคะ พาทุกคนมาเที่ยวเขื่อนหัวช้าง มากับเดอะแก๊งค่ะ อ่าเดอะแก๊งนะคะ วิวรอบๆเขื่อนหัวช้างนะคะ จังหวัดพัทลุง วันนี้มาพร้อมกับฝนเลย แม้ฝนตกเราก็ไม่หวั่นนะคะ กับการเที่ยว เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่เป็นบริเวณทางเข้าค่ะ วิวติดใต้เขื่อนนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนนั่งเรือชมบรรยากาศนะคะ รอบๆเขื่อนในวันที่ฝนตก อ่ะขอมือเดอะแก๊งหน่อยค่
บรรยากาศในเขื่อนหัวช้างค่ะ
เดอะแก
ะ
ง
วันนี้พาเดอะแก๊งเที่ยวนะคะหนังเรือชมบรรยากาศขึ้น
วันนี้เราจะออกไป
เขื่อนหัวช้าง
ก็เป็นกระชังปลาของชาว
เขื่อนหัวช้าง
เออ
บ้านค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันนะคะว่าเราจะไปเจออะไรบ้างข้างหน้า
โอเคค่ะ
ตัวอ้อยอ้อยตัว
อะไรคะ
สูบน้ำเรือนะคะแบบนี้ค่ะ
ผ่านผ่าน วันนี้ครูยะกับเดอะแก๊งค่ะ เดอะแก๊งทั้งหลาย กับนี่แหละนะคะ ยูทูบเบอร์ จะพาเที่ยวชมเขื่อนหัวช้างค่ะ จะมีบาง
กระบี่ค่ะ
อ่ามาจากกระบี่
ลาแมะปัตตานีค่ะ
ปัตตานี
กะโยยะลา
นะคะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมเขื่อนหัวช้างในบรรยากาศที่ว่ามืดคลึม คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนิดหน่อยนะคะ เลิกดีมากตอนนี้รู้สึกว่าฝนน่าจะหยุดแล้ว มันคือ ตอนนี้นะคะเรือก็กำลังพาทุกคนไปยังน้ำตกที่มันยบอยู่ตาม ตามภูเขานะคะที่รายล้อมอยู่บนในเขื่อนหัวช้างนะคะ
ตอนนี้ถึงฝั่งคือถึงน้ำตกแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะก็พาทุกคนมาถึงน้ำตกแล้ว เป็นน้ำตกเล็กๆที่ยบอยู่ บริเวณสั้นเขื่อนค่ะ นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
น้ำเย็นหมา
โอ้ น้ำตกดำมาก เดี๋ยวนี้ทุกนี้มาไม่ล่ะ
ลูกกำนี่มันมัวมากเลย
ซึ่งอันนี้กันยังคือเช่นว่ากลางเต้นตกเป็ด
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ป่าโป้งมาตั้งนี่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเขา
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ สนใจเชิญได้ค่ะ มีเรือบริการรับส่งเรียบร้อยนะคะ มีจ้าเกยกัน พนักงานรุ่นเรือค่ะ
ตอนนี้เรือเกยตื้น
ตอนนี้ ตอนนี้เรือเกยตื้นแรงว่าพายุเลย จองช้ำ นายเอ็นดูนะคะ ตอนนี้ <laughs> มารุ่นเรืออยู่แล้วเอ
ได้เยอะๆติดตามเยอะ
อ คลิปนี้ก็
ๆเรือติด
ก็ยอดวิวเยอะๆนะคะ
รุ่นเรือ เปียกเลย แต่ว่าเด็ดอยู่นะคะ ไม่เกได้ ตัวเดียวกันนี่เนี่ยตากับเรืออยู่ตัวเดียวกัน เนี่ยตาเนี่ยรวม
วันนี้พาทุกคนนะคะมา survey เขื่อนหัวช้าง ห้าลานกางเต็นท์สวยๆค่ะ นี่นะคะ บริเวณลานที่สามารถกางเต็นท์ได้ ยาเคี้ยวค่ะ วิวสวยมาก วันนี้อากาศดีไม่ร้อน เอ่อทางนี้เข้ามาทางวัดโลจังกระนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะคะ ใครสนใจสามารถมากางเต็นท์ได้ค่ะ เราสามารถพาข้าวมาถึงบริเวณ จุดกางเต็นท์ได้เลยค่ะที่เขื่อนหัวช้างนะคะเขื่อนหัวช้างอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะ
แบบนี้ไหมแล้วยัง
มันปลือมั่งคะ เที่ยวเขื่อนหัวช้างฝนตกตก
สนุกค่ะ ทริปหน้าต้องกางเต็นท์ค่ะ
เออทริปหน้าต้องกางเต็นท์นะคะทริปหน้าอย่าลืมนะ เดินทางกลับเลยค่ะตอนนี้
ไม่ที่แต่เดี๋ยวคิดนักเอาเลยคืนนุกปืนบึบบึบ
จบทริปเขื่อนหัวช้างค่ะ เจอกันคลิปใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ